เลขาน่าจะไปขยับเก้าอี้ให้มันนานแล้ว เหลือไปยับที่
หลายกุ้ง
ถ้าซ้อมถ้าซ้อมสามรอบก็จะมีสามอย่าง
ขณะนี้ห้องประชุมเตรียมพร้อมที่จะได้รับการประชุมแล้ว ขอเรียนเชิญครูที่ปรึกษาเข้าที่ประชุมค่ะ
วันหลังมาซ้อมพรุ่งนี้เอาหมวกมาจริงลูกเด้อ กู ครูอยากให้เซ็นชื่อจริงเพราะจะรู้จังหวะว่ามันนานขนาดไหนนะครับเซ็นชื่อจริงแล้วก็จังหวะการเดินเราจะรู้ว่าเราจะควรจะแก้ไขอันนี้ทำท่าหลอกๆเซ็นแก๊กๆมันดู อืมไม่ค่อย work โอเควันนี้ก็ วันนี้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าใช้ได้การเตรียมสถานที่นะครับ อ่านายประธานครูบอกให้แก้ไขอะไรลูก อ่าเธอตอนนี้ยังก้มอยู่เลยนะต้องมองไประดับนู่นระดับนู่นนาฬิกานู่นเพราะตาเธอตกนะครับโอเคครับอ่าแต่เสียงดังชัดเจนครับเหมาะเป็นผู้นำอ่าลุยครับ
บัดนี้สมาชิกได้มาครบองค์ประชุมแล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดการประชุม และขอให้พวกท่านทั้งหลายได้ใช้สิทธิและเสรีภาพได้โดยเสรีในการประชุม และขอให้ถือว่าการประชุมในครั้งนี้เป็นความลับไม่เปิดเผย
ข้าพเจ้าจะได้ถือว่าที่ประชุมนี้เป็นความลับ เว้นไว้แต่จะได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุม
สวัสดีครับ วันนี้เป็นการประชุมคณะกรรมการกองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่กองที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระผมจะทำการประชุมตามระเบียบวาระที่กำหนดนี้ครับ เรื่องแจ้งจากกองลูกเสือไม่มีนะครับ และเรื่องแจ้งจากการประชุมครั้งที่แล้วก็ไม่มีเช่นกันครับ เนื่องจากครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งที่หนึ่งนะครับ หัวข้อที่เราจะประชุมในวันนี้คือ เรื่องการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ของกองลูกเสือโรงเรียนโนนสูงศรีธานี พวกท่านมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง โปรดเสนอข้อคิดเห็นมาได้เลยครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมเด็กชายภัทรวุฒิ สุนาสร นายหมู่ศรีอินทราทิตย์ขอเสนอครับ
เชิญครับ
กระผมขอเสนอให้ไปทำกิจกรรมที่วัดใหม่สุนทรครับ เพราะว่าเป็นศูนย์กลางของโรงเรียนและชุมชน และอยู่ใกล้โรงเรียนของเรา อีกทั้งยังสามารถเดินทางไปได้อย่างสะดวกครับ
ท่านประธานที่เคารพ ดิฉัน นางสาวชุติกาญจน์ นิติสมกิจ นายหมู่นกแก้วขอเสนอค่ะ
เชิญครับ
ดิฉันขอเสนอให้ไปทำกิจกรรมบริเวณตลาดโนนสูงค่ะ เนื่องจากเป็นสถานที่ที่มีคนพลุกพล่านน่าจะมีขยะเยอะค่ะ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมเด็กชายปฏิภาณ พิมพ์กลาง นายหมู่อู่ทอง ขอเสนอครับ
เชิญครับ
กระผมขอเสนอให้ไปทำกิจกรรมบริเวณสถานีรถไฟโนนสูงครับ เพราะว่าส สถานีรถไฟโนนสูงเป็นสถานที่ที่นักเรียนโรงเรียนเราใช้บริการเยอะและน่าจะมีขยะเยอะครับ
เอาขึ้นเหนือลูก
ท่านประธานที่เคารพ ดิฉันเด็กหญิงวริษฐา สกุลธนาเศรษฐ์ นายหมู่นกพิราบขอเสนอค่ะ
เชิญ เชิญครับ
ดิฉันขอเสนอให้ไปทำกิจกรรมทั้งสามสถานที่ค่ะ เนื่องจากทั้งสามสถานที่ที่กล่าวมานะคะ เป็นสถานที่สาธารณะเหมาะแก่การบำเพ็ญประโยชน์ อีกทั้งอยู่ใกล้โรงเรียนของเราเดินทางได้สะดวกค่ะ
ท่านประธานที่เคารพ ดิฉันเด็กหญิงวรังคณา บุตรประพฤติชอบ นายหมู่นกขมิ้น ขอเสนอค่ะ
เชิญครับ
เอาไว้ใกล้ลูก
ดิฉัน
มันต้องปรับแต่ทีแรกมันมัน ดึงเข้าไปทาง เดินเดินเข้าไปข้างแรกเลยเอองั้นเรา
ดิฉัน ดิฉันเห็นด้วยกับนายหมู่นกพิราบค่ะ เนื่องจากสามสถานที่มีบริเวณจำกัด แต่จำนวนลูกเสือของเรามีจำนวนมาก ควรแบ่งออกเป็นสามกลุ่มและแยกไปทำทั้งสามสถานที่ค่ะ
เนื่องจากมีการจัดเสนอสถานที่ที่แตกต่างกัน กระผมจึงขอเชิญให้เลขานุการทำการสรุปการประชุมนี้ทีครับ
จากการประชุมเรื่องการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ของกองลูกเสือ นายหมู่ศรีอินทราทิตย์เสนอให้ไปทำกิจกรรมบริเวณวัดใหม่สุนทรค่ะ นายหมู่นกแก้วเสนอให้ไปทำกิจกรรมบริเวณตลาดโนนสูงค่ะ นายหมู่อู่ทองเสนอให้ไปทำกิจกรรมบริเวณสถานีรถไฟค่ะ และนายหมู่นกพิราบเสนอให้ไปทำกิจกรรมทั้งสามสถานที่ค่ะ
มีท่านใดเห็นควรว่าควรไปจัดกิจกรรมบริเวณวัดใหม่สุนทรโปรดยกมือขึ้นครับ สองเสียงนะครับ มีท่านใดเห็นควรว่าควรไปจัดกิจกรรมบริเวณตลาดนัดโนนสูงโปรดยกมือขึ้นครับ หนึ่งเสียงนะครับ ท่านใดเห็นควรว่าควรไปจัดกิจกรรมบริเวณสถานีรถไฟโนนสูงโปรดยกมือขึ้นครับ หนึ่งเสียงนะครับ ท่านใดเห็นควรว่าควรไปจัดกิจกรรมทั้งสามสถานที่โปรดยกมือขึ้นครับ สามเสียงนะครับ สรุปว่าควรไปจัดกิจกรรมทั้งสามสถานที่นะครับ เรียนครูที่ปรึกษาจากการประชุมเรื่องการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ของกองลูกเสือโรงเรียนโนนสูงศรีธานี ได้ข้อสรุปคือให้ไปทำกิจกรรมทั้งสามสถานที่ดังนี้ ตลาดบริ สถานวัดใหม่สุนทรนน วัดใหม่สุนทรผู้เอ้ย วัดใหม่สุนทรตลาดโนนสูงและสถาน
เอาไม่เอาไม่สมาธิ
สุนทรภู่
เปิด เปิด
เอาใหม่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 
ดีแล้วหลุดมันเนี่ยมันหลุดมันจริงเลย
เรียนครูที่ปรึกษา จากการประชุมเรื่องการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ของกองลูกเสือโรงเรียนโนนสูงศรีธานี ได้ข้อสรุปคือให้ให้ไปทำกิจกรรมทั้งสามสถานที่ คือ วัดใหม่สุนทร ตลาดโนนสูง และสถานีรถไฟโนนสูง ควรแบ่งออกไปทำเป็นสามกลุ่มครับ ครูที่ปรึกษามีอะไรจะชี้แจงเพิ่มเติมเรียนเชิญครับ
ก่อนอื่นครูก็ขอขอบใจพวกเราทุกคนเนาะที่ให้ความร่วมมือเหมือนเช่นทุกครั้งที่ผ่านมาสำหรับการข้อสรุปในการประชุมครั้งนี้ครูจะนำเสนอต่อฝ่ายบริหารกิจการนักเรียนและก็ฝ่ายบริหารต่อไป ได้ข้อสรุปอย่างไรครูจะแจ้งต่อพวกเราในการประชุมครั้งต่อไป
มีท่านใดมีข้อเสนออะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ เชิญครับ
ท่านประธานครับ เนื่องจากช่วงนี้ยังอยู่ในสถานการณ์เฝ้าระ ขออภัยครับ
เป็นอะไรกันเนี่ย หัวเราะเราหยุดไม่ได้ อ่ะโอเค ต่อเลยลูก
เชิญครับ
ท่านประธานครับ เนื่องจากช่วงนี้ยังอยู่ในสถานการณ์เฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กระผมจึงอยากฝากเรื่องการสวมหน้ากากอนามัย และฉีดพ่นสเปรย์แอลกอฮอล์ในการออกไปทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในครั้งนี้ด้วยครับ
กระผมจะทำการแจ้งให้พี่น้องลูกเสือของเราทราบกันอีกทีนะครับ ก่อนไปทำกิจกรรม มีท่านใดมีข้อเสนออะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ ไม่มีนะครับ ในเมื่อไม่มีข้อเสนอใดๆแล้ว ข้าพเจ้าขอปิดการประชุม
สั่นเลยกันวะ มันหนาวแน่ๆเลย
หนาวใช่ไหม
หนาวครับ
ฮึบฮึบฮึบ ปิดไว้ก่อนไหมอ่ะ
เย็นนี้ไม่ต้องเรียน
รูปเจ้ากับเราโบสถ์เท่ากันไหม
เออลองสูง
เออพี่พี่พี่อาจจะเปลี่ยนพี่อาจจะเปลี่ยนเพราะรูปเจ้ามันมันต่ำกว่า
ต้องให้เสมอกัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนในตัวตัวไม้เดี๋ยวเรา
ต้องให้เท่ากัน
เออ มันดูไม่มันดูไม่สวยเนอะ
เป็นอะไร
หน่วยอะไรพูดนะ
ยังงาไม่หาย
แต่ไม่ได้เอาไม้งามไม่ได้เอาไม้งาม
ไม่น้ำ
เดี๋ยวที่เจ้าของไม่ได้มาอยู่ในห้อง เอาพวกมึงทำอะไรสวนสนาม
ผมใจกำลัง
ตอนนั้นค่ะรุ่นที่แล้วธีรเมธ
เออธีรเมธเป็นประธาน
น่าจะให้รุ่นที่แล้วมาดูด้วยเนาะ
ไอ้ธีรเมธก็อยู่
มีเด็กรอดอ เด็กเด็กเป็น
ต้องยกอก
เมย์ยังไม่หายขำเลยนะเมย์
พอถึงวันจริงเราจะเอาเก้าอี้ที่ที่ที่ไม่ได้ใช้เนาะเราจะเอาเก้าอี้ออก
เลขาเลขาอย่าลืมเก็บกระดาษนะคะ
เราเอา iPad ออก
หอบไปด้วย
ออกไปด้วย
เนี่ย
ถ้ามองในสุนทรภู่เสีย
เลขาอะไรเนี่ย วันนั้นมันขำกัน ก็หยุด
ถึงได้บอกว่าอย่ามองหน้ากันตรงๆให้มองเฉียงไป
มันเก็บไม่ได้สัญญาณไม่ได้
ถอดได้เลยเออ
ถ้าเรียน